เฮายังบอกไปแล้วยังเอาเน้นๆอีกนะ
เออ เน้นตัวไหนอย่างแต่
แต่พี่ตรงพี่มหาเฮงไปลงเมื่อวานเนี่ยผมอ่านอยู่ว่าเออเอาไม่ต้องถามมาจากไหนเอาซื้อไปเลยเหมือนกัน
เหรอ
แล้วมีคนถูกไหม
<laughs> เออน่าจะมีอยู่นะ
เหรอ
เออเพราะว่า ตามให้หน่อยตาเปิดให้หน่อย
เขาสี่ตัวเองเมื่อวานให้อ่ะไอ้สี่ตัวถูกโป๊ะ
เออ
ตะปืด
เลย
เออ
ตะปืดคนดังแล้วนะเนี่ย
น่ะ
เออ
เออ
โป๊ะเลย
ตะปืดสายเฮง
ทีนี้ไม่ไม่ต้องให้มาขอยากก๋วยเตี๋ยวปิดไว้ตรงต้น
ครับ
เออ
ของปู่เลยตาปื๊ด
อ่า
บอกงี้เลยเบอร์
ไม่ได้เดี๋ยว
เออ
โทรอย่างนี้เลยแจก
ฮานอยฮานอยตะปืด
<laughs>
ขนาดตะโกนพระอาจารย์ยัง
เนาะ
ครับ
ด่าเลยว่า
ไม่ต้องให้ว่าตะปื๊ดขอเบอร์โทรหน่อยไม่ต้องว่า
พระอาจารย์
ทีหลังก็บอกโอ้นี่ไง
อืม
เอาเลยโยม
โทรมา
ตามสบายนะโยมนะใส่เลย
คนที่จะมา วัดกุดแห่ก็ต้องมาเจอตาปืดก่อน
ครับ
ต้องมาเจอพ่อปืดก่อนก่อนอื่น
ครับ
เออ
วัดกุดแห่พ่อปื๊ดสู้สู้
ต้องต้องหาให้เจอ
แล้ววันนี้พี่ได้ข้อมูลอะไรไปมั่ง
ยังไม่ได้อะไรมีแต่กับตาปืดนั่นแหละ
ต้นเงินที่เขาแห่มาเท่าไหร่ยอด
ยังไม่รวมนะ
นะ
อ่าแต่แต่ของแอดมินน่ะ
ประมาณ หมื่นแสน
แสน
จ้า
ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
โอ้โหเมื่อเช้านี้พระอาจารย์บอก
ห้าหน่อยไม่ไม่ ห้าหน่อย
เอาหาน้อยบอกครับ
เออสายน้อยมาแล้ว
ไม่ใช่แต่มันไม่มีความสุขนะเพราะมันหาน้อย
เออ
ถ้ามีความสุขต้องหามากๆ
เออ เออ ต้องหาเยอะๆเออ
ขำนะเจ้าเนี่ย
เจ้าจะเอาไปซื้อไหมล่ะมันสามน้อยเลยเด้อนี่เด้อไม่ใช่น้อยเดียวบางคนไปซื้อน้อยเดียวปรากฏว่าถูก
ออกมาสองนอยสุดท้ายเห
อ่า
ถ้าสองน้อยสุดท้ายไม่ถูกว่างั้น
รอ
อืม
อ๋อซื้อแล้วก็สาม
ก็รูดทั้งสามหน่อยเลยเนาะ
อันอันนี้ทั้งสามน้อยไปเลย ผมถูกทุกวันไม่ใช่ถูกทุกงวด
<laughs> เออสายหน่อยครับสายหน่อย
จ้า
ปืด ตังเต็มกระเป๋าแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับใช่เต็มแล้วครับ
เต็มในบัญชีแล้วใช่ไหมเนี่ย สามนอยตะปืดเนี่ย
สาธุจ้าขอให้เรียนเก่งๆนะคะคนสวย
ครับผมอ่าสายบุญก็ทยอยมากครับ คนละนิดคนละหน่อย คนละนิดคนละหน่อยเนาะครับเนาะ
ทยอยมาเริ่มบางแล้ว
ครับผมเพราะว่า ก็รอ ยอด
จ้าดอกไม้ตามศรัทธาจ้า
รอยอด เอาต้นเงินมานี่อ่าครับผม เดี๋ยวให้ตาปืดรายงานให้เนาะครับเนาะยอดเงินมื้อนี้เพราะว่าตาปืดอยู่นี่ บางที่แอดมินอาจสิบ่ได้อยู่
เก้าสี่เก้า
มันเป็นเก้าเก้าแต่เก้าสี่เก้าสิตะปืดพูดชัดๆสิ
เนาะครับเนาะ
เก้าสี่เก้า
อืม
อ่าเนี่ย
ผม
เราบอกให้แล้วยังจะเอาเน้นอีกนะ
เน้นเน้นอะไร
ย่า
โอ้ยเนาะ ก็ง่ายเด้อ
อ๋อเน้นเน้นมาสั่น
ถ้าเน้นผมก็ขายนามาซื้อแหละผม
อืม
รถเพิ่นเมียหมดแล้วเฮาคือบ่เอารถขยับรถเฮาเข้ามาไว้พี่ในบนย่างขั้นเดียวเท่านั้น
ก็ซัดแหละ ครับไป
อืม
ได้แต่ยี่ห้อ
ไหว้ปู่ตามสบายเลยนะอยากได้อะไรพูดกับปู่เลยเด้อ
ครับผม
เหรียญปู่ที่
ไว้ฝากนะครับเนาะ
ถ้าใครอยากออกทีวีก็ไปหาพี่มหาเฮงเด้อ วันนี้พี่มหาเฮงได้ข้อมูลไปเยอะได้ฮานอยไปพร้อม
คือเป็นให้กันแล้วครับทำไมแล้วรอติดตามรอลุ้นตอนเย็นเนาะตะเปิด
ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป
เออรอลุ้นจะได้เฮสามตัวไหม
ครับ
สามตัวแตกไหม
แตกอาจจะแตกได้วันเนี้ย
เออเออ ถ้าไม่แตก หัวตะเปิดอาจจะแตกได้ เอฟ ซี ว่านะ
ครับ
อืมแต่เมื่อวานเข้าเต็มๆเนาะตะเปิด
เข้าครับเข้าแน่นอน
ครับผม
ไปซื้อเนี่ย ไปซื้อเนี่ย ไปกันเดี๋ยวเห็นน่ะ ต่ำถ้วยด้วยกัน เนี่ยก็
สี่เก้าสี่เอ้ยเก้าสี่เก้า
บูซ่าเดียจ้าตะปืด
เก้าสี่เก้า จ้า ผมจะเอาตังค์ให้ท่านหนึ่งบาทไปเป็นขนม แล้วก็จะเอาเหรียญให้ท่านหนึ่งเหรียญเพื่อจะไปนะโมตัสสะ ก่อนจะขายนะโมตัสสะนี่นะต้องพบนะ นะโมสามจบแล้วก็ใส่ในบาตรในอะไรท่านใส่ในกระป๋องตังครบเดียวเลย
ผู้ใด
มีคนบ้านดุงเอาไปใส่กระป๋องตังบอกตอนนี้ร้านไม่มีที่นั่นเลยคนเต็มทุกวันเลยว่างั้น
อยาก บูชาเหรียญนะครับเนาะ อ๋อบารมีปู่บ่
มีหน้าหนูขาย
ครับ
เอามาให้แอดมินเหรียญหนึ่ง
ของถึงไม่ได้นั่งเลย
ครับ
ครับ
ลาการ
อันนี้ก็เป็นเหรียญปู่ชีพขาวนะครับเด้อ รุ่นแรกครับรุ่นแรกครับผม
ฮะ
ผู้ใด
นาลีเห็นอยู่ครับ
สนใจ
อยู่บ้านยายแต๋วบังโลเพราะแกเป็นผัวยายแต๋วบังโล
ทักแชทออนไลน์ เข้ามาได้ครับเด้อ ส่องมาแห่งมวลซืนครับ ทักเข้ามาแอดมินก็สิส่งให้ฮอดบ้านฮอดเฮียนได้ครับเด้อ ล่าซ่าแน่ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ทักเข้ามาได้ครับคันผิดพลาดอิหยังก็ ทักเข้ามาแอดมินก็สิได้เข้าไปเบิ่งไปตอบแล้วก็สิส่งให้ครับ ทุกคนครับ เนาะตามนั้นนะครับเนาะ เป็นเหรียญรุ่นแรกครับมีบาร์โค้ดอ่า แอดมินส่งให้อ่า อ่า เอฟ ซี อ่าที่ผ่านมานะครับเนาะ บาร์โค้ดเพิ่นอ่าประมาณ เจ็ดหก เอ่อ หก
แม่ยับเขามาแข็งแม่เขาก็ตากแดด
เจ็ด เก้าเจ็ดครับบาร์โค้ดหมายเลขบาร์โค้ดเพิ่นเนาะ
ว่ามีผิวบ่
บาร์โค้ดอยู่เหรียญนี่ครับเจ็ดหก เก้าเจ็ดครับ เพิ่นล่ำเอาเท่านั้นเพิ่นก็คือกับเลขอ่าปู่วัดกุดแห่เพิ่นให้พอดีครับ เพิ่นก็มีโชคมีลาภหลายอยู่ครับเนาะตามที่อ่าแอดมิน อ่าสังเกตเบิ่งเนาะเพิ่นก็ร่วมโชคร่วมลาภไปนำกันเพิ่นก็ร่วมทำบุญมาเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับสำหรับเพิ่นผู้เดียวเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้จากบาร์โค้ดนี่แหละครับ
สวัสดีครับท่าน ครับ
นะครับเนาะตามนั้นครับผู้ใด
ครับผม
อยากได้เหรียญบูชาเหรียญ
อะ อะไรนะ
ทักแชท add ไลน์เข้ามานะครับเด้อ อ่า
อะไรนะครับ
มาเอาอยู่วัดกะมาเอานำพ่อเปิดเฮานี่ล่ะ คันมาเอาวัดก็ได้มาเอาพระพ่อเปิดเนาะครับเนาะ
สามร้อยเก้าสิบเก้าครับ
คันว่าบ่ได้กะ ครับผม
อ่าเดี๋ยวให้แอดมินส่งให้นะอ้าวเอาพี่ พี่ก็อยากบูชาเหรียญเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่บอกเขาไปด้วย
อ๋อ เอา
เขาส่งให้อ่ะ
ก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาช่องมหาเฮงครับ
อ่ะคุยกับเขาเลยผมไม่รู้เรื่อง คุยเลยคุยเลย
ครับผม อ่า ครับผมขณะนี้กำลังอ่า อ่า ต้อนรับผูกแขนนะครับเนาะผูกแขน เอ่อรับโชครับไส้หลังจากแห่ต้นเงินต้นทองครับอ่าต้นเงินเข้าวัดแล้วก็ ก็มารอลุ้นยอดอ่าว่า อ่ายอดอ่าต้นเงินเพิ่นมื้อนี้ อ่า สิเป็นยอดเท่าใดนะครับเนาะ อ่ารับชมรับฟังบรรยากาศไปนำกันนะครับเด้อ
มาแต่ไก่เนาะบุญบารมีเพิ่งบุญบารมี
ผมผู้คนก็ ไหลมาทุกสารทิศสาร ทุกทิศทุกทางนะครับเนาะอ่าหลั่งไหลเข้ามา ผมเต็มเดินวัดอยู่ครับเนาะซ่อน อ่าสายบุญเพิ่น ครับผม หลั่งไหลเข้ามาเต็มครับ
ส่วนหนึ่ง อ่ะ ครบแล้วบ่ มุนทการไปใส่
โอ้บริษัท
กลับแล้วจ้ะ
การกลับแล้ว
กลับแล้ว
เบิ่งแล้วรวยอยู่ไสล่ะ
เบิ่งแล้วรวยไปใส่แล้ว เมียละบ่าเอามีเท่าใดก็มีเท่านั้น
บ่
อ่า เป็นเงินอ่าตอนนี้ อ่าวัดกุดแห่ของเฮา ได้ยอดต้นเงิน ที่ญาติโยมได้มาตลอดทั้งของ เอฟ ซี ต่างๆเอเอาของเอ็ดมินต่างๆที่ เอฟ ซี เฮามารวมบุญในครั้งนี้ ในวันนี้เด้อเฉพาะวันนี้ ได้เจ็ดแสน
เจ็ดแสน
เจ็ดหมื่น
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 เจ็ดพัน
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 หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ตอนนี้
บาท
บาท
ยังบ่ทันได้ ยังเก็บเงินยังบ่มันทันได้นิ่ง
ครับผม
อ่าสำหรับเงินอยู่ในธนาคาร
เจ็ดแสน
อ่าของอาจารย์ เงินธนาคารของอาจารย์ ในขณะนี้กับบ่ทันนิ่งคือกัน อ่าแนวยังกับบ่นิ่งจักอย่าง มันมาเรื่อยๆ
<laughs> ครับผม
อืมมาเรื่อยๆ อ้าว ของอาจารย์หนึ่งแสนหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
สี่แสน
สี่แสน
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่น เก้าพัน
หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหกสี่
หนึ่งร้อยสามสิบสาม
จุดหกสี่สาม
ค่ะ
จุด
สามจุดหกสี่
จุดหกสี่
สามสามจุดหกสี่หนึ่งละ
อ่า และเงินในมือของอาจารย์ แปดแสน
แปดแสน
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่น
แปดแสน
ถ้าสรุปแล้วตอนนี้เขามีเงินประมาณสามล้าน
สามล้าน
สามล้าน
อ่าสรุปแล้วคือประมาณสามล้าน
สาธุ
ตอนนี้มันกับบ้านละนิ่งมันกับมาเรื่อยๆ
สาธุครับผม
ค่ะ
พุ่นของกำลังเอามาอีกคุณเห็นมั้งค่ายต้องยังยังเงินเป็นรับเอาปากอีแขมากคุณแล้วกำลังเอาเงินเหรียญมามานับเยอะเอาเงินวันนี้
อืม ครับ
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
เจ็ดแสนเจ็ด
ครับ
อ่าเด้อ
หมื่น พัน
เอาตอนนี้เขามีเงินประมาณเกือบสามล้านเอ่อมีเงินสามล้านกว่า
เจ็ดพัน หนึ่งร้อยบาท
มีเงิน
สามล้านกว่าบาท
ค่ะ
เนอะ
ครับผม
มืออื่นก็สิได้สรุปอีกรอบนึง
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
เออมืออื่นก็สิสรุป
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
อ่า
ครับผม
เนาะ
เอา
ตอนนี้
เอาไปเรื่อยๆเนาะขอบคุณขอบคุณแอดมินต่างๆที่เพิ่นได้นำ
ได้
เอฟ ซี ของเพิ่นเอาทั้งงวดหน้าเด้อประชาสัมพันธ์ให้แน่ งวดหน้าถ้าเฮาปังปัง ขอ ขอบัดนี้
ปังปัง
อ่าให้ให้ เอฟ ถ้า เอฟ ซีของเฮาได้ได้มากมายก็ขอเต้น
เปิดทิปคอเนี่ยคุณแม่
อ่าเต้น ขอเต้นจักหน่อยแน่ ต่อไปเฮาสิได้ใส่เต้นแล้วได้บาทนี่เพราะว่าเอาเอาของเต้น
โอ้โห
จากจุ่มสีมาสองอัน อ่าพระเจ้าบ่มีซื้อบ้านจุ่มสีก็เลยขอมาสองอัน อ่ากุดแฮเฮาบ่ทันมีก็ขอขอเอฟขอ เอฟ ซี ต่างๆฝากบอกฝากจากแอดมินของเฮานี่ละ
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ของเฮา อ่าถ้างวดงวดที่แล้วได้แน่ๆที่พอว่าได้แน่ๆ
ได้แน่
เออ
ได้แน่ๆเนาะค่ะ
ได้แน่ๆนะแต่เฮากะ บ่อยากเปิดเผยอีหยังเพียงแต่ว่าวันที่สิบห้า
ๆครับผม
เพิ่นให้แน่ๆ อ่าให้แน่ๆจังใดกะอ่าฝาก เอฟ ซี ผู้ใดมีกำลัง ศรัทธาก็ขอเต้นอ่า
ขอเต้น
ครับ
ยื่นความจำนงขอเต้นมากกันแล้วกันเนาะ
นะคะ ขาดเต้นอยู่นะคะ
มีเต้นมีเก้าอี้อันนี้ตอนนี้เฮาก็เริ่มต้นใหม่
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
คืออาจารย์มาบ่มีหยังนี่มีแต่โตเด้เออก็ได้มาขออีพอเอ่ออิหยังเกาะอีพอเฮานี่ อีพอวิบูลย์เฮาตัวนี้ก็ได้เกือบได้สามล้านแล้ว
ปูพี่บุญ
อ่ากับสามล้านบ่แม่นหยังนี่มาสร้างสร้างให้เพิ่น
ค่ะ
แต่ว่าเล็กๆน้อยๆก็เลยขอ เอฟ ซี จากแอดมินต่างๆว่าถ้าเฮา
ครับ
งวดงวดหน้าเฮาได้แล้วเฮาก็ขอเต็นท์แน่ของเก้าอี้แน่ขอโต๊ะแน่
ครับผม
นอกจากญาติพี่น้องของเฮาจาก เอฟ ซี ต่างๆอ่ะเจริญพรเจริญพร
ครับผมครับผมสาธุสาธุสาธุครับผม
สาธุสาธุนะครับ
ครับผม
สำหรับยอดนะครับพระอาจารย์จะแจ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องเอฟ
ครับผม
พี่น้องเอฟ
อ่า
ซี ท่านใดต้องการจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ว่า
จะเป็นเจ้าภาพ
สำหรับอ่า เอฟ ซี จะเป็นเจ้าภาพเต็นท์เนาะครับเนาะตามที่อาจารย์เว้า อ่า เจ้าภาพเต็นท์โต๊ะเก้าอี้ก็ยื่นความจำนงเข้ามาได้นะครับเด้อ อ่าจากอ่าอาจารย์เพิ่น อ่าวัดกุดแห่ครับเพิ่นขาดเพิ่นเหลือเพิ่นขาดหลายครับเพิ่นสร้างใหม่ อ่าผู้ใด มีจิตศรัทธาอยากร่วมบุญ โต๊ะเก้าอี้เต็นท์ครับ อ่ายื่นความจำนงเข้ามาได้นะครับเด้อ ครับผม สำหรับยอดอ่า ต้นเงินมื้อนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทนะครับเด้อ ครับผม อืมครับผม สำหรับคลิปนี้ อ่าครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ อ่า
คุณแม่คณะกรรมการฝ่ายการเงินก็นับ จนบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยหลั่งไหลมาโลดเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค้านบ่เลย
อืม <laughs>
บ่มีขี้ค้านนะครับ
บ่เมื่อย
อยู่กับเงินนี่อยู่ได้หมดมื้อหมดคืนว่าซั่นแล้วว่า
บ่เมื่อยมือจักเม็ดติ
อืมบ่มีมือจักเม็ด อืม
เออ
ขอให้ได้บายนะครับ เดี๋ยวโชคเดี๋ยวลาภก็ติดตามมาเองว่าซั่นคุณแม่คณะกรรมการเพิ่นว่านะครับมีแต่คนสวยๆงามๆพี่น้อง
ครับผม อืม
อยู่บ้านใดคุณแม่อยู่บ้านใด บ้านนานกหงส์นะครับ
อืม
โอ้ยนะครับ
สามหมู่บ้านนะหงเสรีมีไส้เด้อ
เสรีมีชัยนะครับ
จ้าสามหมู่บ้านเด้บ้านพี่บ้านน้อง
นับอยู่หมดมือหมดคืนคณะกรรมการฝ่ายการเงินนะครับ
<laughs>
รวมแล้วครั้งนี้ก็ยอดนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์กำลังเขียนให้อยู่นะครับค่อยมาเบิ่ง นะจำนวนตัวเลขนะครับ อืม
ยายที่ออกนะ
มืออื่นก็ยังสิมีมาอีกอยู่เด้อเฮฮาพารวยก็จะนำมาอีกอยู่ครับพี่น้อง
เอานี่เด้อนับร้อยเราใส่นี่มัดพร้อมเลยเดี๋ยว
สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่โอนผ่านเฮฮาก็ล็อตแรกก็เอามาถวายพระอาจารย์แล้วล็อตสองนี่คาดว่าจะเป็นมื้ออื่นนะครับ
ครับผม
เมื่อนี้
ก็รอ
ในส่วนของต้นเงิน
อ่า
ตางๆตามหมู่บ้านต่างๆหรือตาม
ลุ้นไป่นำกันเนาะครับเนาะอ่าครับผม
พี่น้องที่
ขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะครับเนาะ
มีโชคมีลาภก็นำมาถวายครั้งนี้ได้เงิน
มื้อนี้
ยอดยังพอนิ่งก็ประมาณเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทครับ
ก็ ยอดบ่นิ่งครับ
ในส่วนร่วม
มารอ
ทั้งหมดเดี๋ยวพระอาจารย์กำลังจะรวมร่วมให้นะครับ
นับเงินนับได้เมื่อมือแม่นบ่ค่ะ
<laughs>
บ่เมื่อยนะคะ
อืม
อ่ะเงินณตอนนี้สามล้านสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทจุดหกสี่คือตัวนี้เงินเงินณตอนนี้ อ่า
เอายอด แต่ละช่องค่อยเอาเด้อครับเด้อสำหรับยอดมื้อนี้
ไว้ออกมาพี่รถครับ
จับมาเพิ่นในใส่แว่นก่อน
หนึ่งล้านเนี่ยเป็นเงินในธนาคาร
ครับ
อ่าแปดแสนเงินสด นับมือนี่เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น
ครับนี่ตัวยอดเงินนะครับ
เออ
ร่วมทั้งหมดทั้งสิ้นพี่น้องไล่ร่วมคิดซอยกันเลยครับอาจารย์แล้วร่วมให้เรียบร้อยนะครับเป็นเงินจำนวน
สิบสี่ค่ะ อันนี้แปดสิบสี่นะสินับต่อดอกแปดสิบสี่แล้ว
สามล้าน สามหมื่น หนึ่งพัน
เจ็ดร้อย
เอาหนึ่งร้อยเอาขออภัยครับหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทจุดหกสี่เลขสวยเลขงามครับเอาขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนทุก
ถุงละร้อย
แม่
ท่านนะครับ
แม่กับตะปืด
เออ
เอาแต่ปึ๊บมีหกสี่แต่เมื่อนี้
อ่า
วันนี้แต่ปึ๊บมีหกสี่เลย
ได้
เอา
เลขสวยเลขงามเลขสวยเลขงามพี่น้อง
มีหกสี่กับสี่เก้าตะปืดบอก
เออน่ะไม่แน่ไม่
แหม
แต่ปึ๊บอีกแล
แน่
เอาตาม้ยอดตามยอดเด้อครับเด้อตามยอดนะค
ว
<laughs>
รับยอดสวยยอดงาม
ไปซื้อตัวละสิบบาทกับเหล้ากัน
ครับ
เออตรงกับยอดอ่าฮานอยของตะปืดพอดีว่าซั่น
เอาตะปืนได้ตัวใดก่อน
ท่านใดมีจิตศรัทธาอยากจะ
หกสี่บ่ครับนี่
หกสี่
ถวายเต็นท์นะครับเป็นเจ้าภาพ
สี่หกสี่
สี่หกสี่โอ้
เต็นท์ก็ให้ทักแชท add ไลน์มานะครับร่วมกันมาที่หาคนก็ได้นะครับเต็นท์หลังประมาณ
ยืนซี่ลืบอยู่เลย
<laughs>
เต็นท์หลังหนึ่งประมาณ
เดี๋ยวเรารอ
ห้า
ดูตัวเลข
พัน
ที่
ยอดร่วมทั้งหมด
แน่นอนนะครับ
แต่ก็ยังบ่นิ่งนะคะท่านผู้ชมอ่ะ
แต่ก็ยังไม่นิ่งนะครับ
ค่ะยังท่านนิ่งอยู่นะคะ ก็ยังนับอยู่ นะคะนี่ก็ร่วมคร่าวๆให้ พี่น้องได้เอาตัวเลขไปรุ่น
ครับผม เป็นยอดนะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับ อ่า
ก่อนนะคะ
หกสี่ครับ ยอดก็แคปหน้าจอไว้แล้วกันเนาะครับเนาะยอดตามนี้ละตามที่พระอาจารย์เพิ่นบอกครับ ครับผม ตามนี้ครับ อ่า เอาขอบคุณหลายๆครับเอาครับพี่
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูยอดกันนะครับ